พระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่สิบ มีพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงเยเรมีย์ หลังจากที่เนบูซารดานผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ ปล่อยตัวเขาที่รามา เขาพบเยเรมีย์ถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนอยู่ในหมู่ประชาชนจากเยรูซาเล็มและยูดาห์ ซึ่งกำลังจะถูกคุมตัวไปเป็นเชลยที่บาบิโลน เมื่อผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์พบเยเรมีย์ก็กล่าวกับเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นผู้บงการภัยพิบัติเหนือสถานที่แห่งนี้ และบัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงบันดาลให้เป็นไปตามที่ตรัสไว้แล้ว ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะประชากรของท่านทำบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้เชื่อฟังพระองค์ แต่วันนี้ ข้าพเจ้าจะปลดโซ่ตรวนออกจากข้อมือของท่าน ปล่อยท่านเป็นอิสระ เชิญไปบาบิโลนกับข้าพเจ้า หากท่านต้องการ ข้าพเจ้าจะดูแลท่าน แต่หากท่านไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป ดูเถิด ดินแดนทั้งหมดอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว ท่านจะไปที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ แต่ก่อนที่เยเรมีจะจากไป เนบูซารดานกล่าวอีกว่า จงกลับไปหาเกดาลิยาบุตรอาฮิคัมบุตรชาฟาน ซึ่งกษัตริย์บาบิโลนแต่งตั้งให้ดูแลหัวเมืองต่างๆของยูดาห์ ไปอยู่กับเขาในหมู่ประชาชน หรือท่านจะไปไหนก็ได้ตามใจชอบ แล้วเนบูซารดานก็มอบเสบียงกับของกำนัลแก่เยเรมีและปล่อยเขาไป เยเรมี จึงไปหาเกดาลิยา บุตรอาฮิคัมที่มิสปา และพักอยู่ที่นั่นกับประชาชนที่เหลืออยู่ในดินแดนนั้น เมื่อบรรดาแม่ทัพนายกองและคนของเขา ซึ่งยังคงอยู่ในทุ่งโล่งได้ยินข่าวว่ากษัตริย์บาบิโลนทรงแต่งตั้งเกดาลิยาบุตรอาฮิคัมให้เป็นผู้ว่าการปกครองผู้ชายผู้หญิงและเด็ก ซึ่งเป็นคนยากจนข้นแค้นที่สุดในดินแดนและไม่ถูกนำตัวไปเป็นเชลยที่บาบิโลน พวกเขาก็พากันมาหาเกดาลิยาที่มิสปา คนเหล่านี้ได้แก่ อิชมาเอลบุตรเนธานิยา โยฮานันและโยนาธาน บุตรคาเรอา เสเรอาบุตรทันฮูเมต บุตรทั้งหลายของเอฟายจากเนโทฟา และยาอาซัญญา บุตรชาวมาอาคา กับคนของเขา เกดาลิยาบุตรอาฮิคัมบุตรชาฟานกล่าวสาบานกับคนเหล่านั้นว่า อย่ากลัวที่จะปรนนิบัติรับใช้ชาวบาบิโลนเลย จงตั้งรกรากในแผ่นดินและรับใช้กษัตริย์บาบิโลน แล้วท่านจะอยู่เย็นเป็นสุข ข้าพเจ้าเองจะอยู่ที่มิสปาเป็นตัวแทนให้พวกท่านติดต่อกับชาวบาบิโลน ซึ่งจะมาหาเรา ส่วนพวกท่านจงเก็บองุ่น ผลไม้ฤดูร้อนและน้ำมันสะสมไว้ และอาศัยอยู่ตามหัวเมืองต่างๆซึ่งพวกท่านยึดครองเถิด เมื่อชาวยิวทั้งปวงในโมอับ อัมโมน เอโดม และประเทศอื่นๆทั้งปวง ได้ข่าวว่ากษัตริย์บาบิโลนทรงเหลือคนจำนวนหนึ่งไว้ในยูดาห์ และแต่งตั้งเกดาลิยา บุตรอาฮิคัม บุตรชาฟาน เป็นผู้ว่าการปกครองพวกเขา พวกเขาทั้งหมดได้กลับจากทุกประเทศที่พวกเขากระจัดกระจายไป มายังดินแดนยูดาห์ มาหาเกดาลิยาที่มิสปา แล้วพวกเขาก็เก็บเกี่ยวองุ่นและผลไม้ฤดูร้อนได้มากมาย โยฮานัน บุตรคาเรอา และบรรดาแม่ทัพนายกอง ซึ่งยังอยู่ตามทุ่งโล่ง มาหาเกดาลิยาที่มิสปา และเตือนว่า ท่านไม่รู้หรือว่า กษัตริย์บาอาลิสของชาวอัมโมนได้ส่งอิชมาเอล บุตรเนธานิยา มาเอาชีวิตของท่าน แต่เกดาลิยาบุตรอาฮิคัมไม่เชื่อเขา แล้วโยฮานันบุตรคาเรอากล่าวกับเกดาลิยาที่มิสปาเป็นการส่วนตัวว่า ข้าพเจ้ารับอาสาไปฆ่าอิชมาเอลบุตรเนธานิยา โดยไม่ให้ใครรู้ เรื่องอะไรจะปล่อยให้เขามาเอาชีวิตท่าน และเป็นเหตุให้ชาวยิวทั้งปวงที่อยู่รอบตัวท่านต้องกระจัดกระจายไป และคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ต้องพินาศ แต่เกดาลิยาบุตรอาฮิคัมกล่าวแก่โยฮานันบุตรคาเรอาว่า อย่าทำเช่นนั้น สิ่งที่ท่านพูดเกี่ยวกับอิชมาเอลไม่เป็นความจริง